ขยี้ตารัวรัวกุ๊บกิ๊บแต่งตัวแบบนี้ทุกคนตะลึงสวยตัวเล็กหน้าเด็กมาก อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังมากฝีมืออย่าง กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชี แม้ว่าเราจะไม่คอยเห็นเธอผ่านจอแก้ว ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว แอท จี จี กั๊บกิ๊บ สิบห้า เมื่อเธอโพสต์ภาพทีไรทำคนบันเทิงและแฟนคลับใจสั่นทุกครั้ง เพราะความสนวยหน้าเด็กของเธอ แถมไลฟ์สไตล์โดดเด่นสุดๆ ล่าสุดเมื่อเธอร่วมงานเพื่อนรัก ดิวอริสราเปิดตัวแบรนด์สินค้าตัวเองเธอจัดเต็มความสวยน่ารัก จะเรียกว่าสมวัยก็ไม่ได้ เพราะเธอน่ารักกว่าวัยอีกจ้า แม้จะอายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว แต่งลุคนี้ก็ยิ่งดูเด็กลงไปอีกเหมือนสาววัย ยี่สิบ เลยทีเดียว ลุคล่าสุดนี้จะน่ารักสวยฉ่ำขนาดไหน ไปชมกันจ้า